มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายแม่เขียวน้อย เพิ่นฝันดีเพิ่นฝันว่า เพิ่นขับรถกระบะสามีเพิ่นไปชนหลานตาย จะเป็นทะเบียนรถกระบะสามีเพิ่นตัวใดลองไปติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมารวยกับแม่ตุ๋ยเนาะมาสองช่องเนาะนะมาติดตามในทางแม่เขียวหน่อยโค้งสุดท้ายนะครับก่อนจะไปสุดท้ายก็ต้องมาย้อนจักหน้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่เขียวนี่ในงวดก่อนเพิ่นก็ฝันต่อๆงวดเกี่ยวกับลูกชายเพิ่นว่ามีแนวสิให้ก็ให้รู้สึกว่าจะเป็นเพิ่นวางได้เหรอ
พ่อให้พ.
พ่อสอเกิด
ศ. เกิด
รู้สึกว่าจะออกสองห้าสามเนาะ
แม่น
สองห้าสามสามมาอายุเพิ่นแล้วแม่นพ่อสอเกิด
จ้ะ พ.ศ. เกิด
ครับ เลขก็มาออกสอง
สามห้าสอง
สามห้าสองเนาะมาออกตัวกลับเนาะ
อือ ออกกลับกัน
ของพ่อสอเพิ่น
ออก
นะครับก็เลยว่าญาติมันเป็นดีก็เลยต้องไล่สู่คลิปดีกว่า เพื่อความชัดเจนของตัวเลขพี่น้องจะไม่ได้เสียโอกาสดีๆเนาะ
แม่น
เอาเว้าแต่ฟันแรกเลยไม่ไม่เคี่ยวหน่อย
ก็ฝันว่าเขาไปเลี้ยงงานวันเกิดอยู่ในเซเว่นนั่นล่ะ ก็ไปกินหมูกระทะในเซเว่นก็เลยคิดว่าเลข เลขนี่ล่ะเลขเจ็ดสิบเอ็ดนี่ล่ะเลขเซเว่นนี่ล่ะ
อืม เลขสิบเอ็ดเนาะ
จ้าเลข
พ่อสอเกิดกับสองห้าสามสาม
สามสามคือเก่า
นะครับคือเก่ามันก็ออกไปแล้วเนาะ
แม่นมันออกไปแล้ว
ครับก็เลยว่าคือไว้เป็นเลขสิบเอ็ดมาเนี่ย
แม่นว่าเป็นเลขเซเว่น
เอาโชว์ตัวเลข ฝันแรกเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอานะครับฝันแรกเด้อนะครับเนี่ยงวดนี้รู้สึกว่าจะมักสิบเอ็ดกับเจ็ดหนึ่งด้วย
จ้า
นะครับ มักสิบเอ็ดกับเจ็ดหนึ่งนะครับ ฝันแรกเนาะนะครับ
ฝันแรก
เอาวันนี้ฝันสองเลยวันน่ะ
อันนี้ฝันสองนี่เลยฝันว่าขี่รถไปตำหลานตายขับรถบ่เป็นดอก
บ่แมนฝันสองอันดอยพออย่างเงี้ยเนาะแม่นบ่
โอ้เออ อันนั้น อันฝันว่าพ่อตาย พ่อตายแม่แล้วไปดอยไว้เรือนบัดนี้อั่นดอยไว้เรือนแล้วบัดนี้คนมาหุ้มเต็มอยู่เพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกกันคนที่มาช่วยงานนั่นว่ากูสิเผาพ่อมึงวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเสาร์ที่ยี่สิบห้าเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้น้องสาวเลยซื้อกางเกงอั่นมาให้สองตัวกางเกงงามงามมันหวานซื้อมาแต่ห้าง เอาเจ้าเอาตัวหนึ่งแม่เอาตัวหนึ่งว่าซั้นตัวละยี่สิบห้าบาทข้อยซื้อมายี่สิบห้าบาทว่าซั้นมันเลยเอาให้คนละตัวให้ใส่มางานศพพ่อว่าซั้นพ่อได้ยินว่าจั่งซั้นแล้วก็เลยลุกไปเทิงห่อผ้าขาวจั่งซั้นเลยบ่มีโลงเดะบ่ได้ใส่โลงนอนห่อผ้าขาวมัดไว้
อืมบ้านเลขที่
บ้านเลขที่หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดหมู่สามเนาะ
เออเพิ่นเครียด
อายุพอ
อายุพ่อเจ็ดสิบเจ็ด
นะครับ
พ.ศ. สองสี่แปดเก้า
ครับ แต่ว่ากางเกงที่ซื้อนี่คือยี่ห้า
แม่น
ทั้งสองตัวเลย
แม่นน้องสาวมันซื้อมาให้
ครับ
ก็เลยก็เลยมั่นมักเลขยี่สิบห้า
ครับผม อันนี้เป็นฟันสองเนาะ
แม่น
ฟันแรกคือลูกชายไปกินข้าวหมูกระทะอยู่เซเว่นนะครับ ฟันสองก็คือดอยพลอยเฮียนนะครับ
จ้ะ
อ่ะช่วยเป็นตัวฟันสองเด้อนะครับ อืมเออช่วยไว้นะนะครับก็คือสองห้าเนาะมีเขียวมักนะครับสองห้ากับเจ็ดเจ็ดกับบัตรเลขที่หนึ่งสองแปดตามนี้เด้อนะครับ อืมเป็นฟันสองเนาะนะครับ อืมเป็นยังต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนเนาะเพราะว่าแม่เขียวเนี่ยเคยออกฝันแรกมาก่อนสามตัวเลยนะครับ ก็เลยบ่อยากเสียโอกาส ก็เลยจะลงครบทุกความฝันงวันนี้มีแค่สามฝันเท่านั้นเลยเนาะ
จ้ะมีแค่สามฝันเหมือน
ให้เข้าใจกันนะครับ ว่ามีสามฝันนะครับเกี่ยวกับความชัดเจนของตัวเลขนะครับ เอาปัดฝันสุดท้ายครับฝันล่าสุดมันขึ้นเนี่ย
อันว่าขับขับรถไปตำหลานตาย เขาก็เอานอนเรียงไว้หนทางล่ะซ้อยร้อยอยู่เรียงกันก็เลยคิดก็เลยเลขสิบเอ็ดมันก็เลยมันเลยมาเข้าเนาะอันนอนเรียงกันแหมเป็นเลขสิบเอ็ดนั่นนะ
อืมสองคนน่ะตาย
แม่น
และสองคนน่ะเป็นคนฝาแฝดพร้อม
เป็นเด็กน้อยฝาแฝดอายุก็ยี่สิบห้าปีทั้งสองคนฝาแฝด
อืม
มันก็เลยมาเข้ากับฝันสอง
ครับ
อันอัน
ที่พาเนี่ย
เลขเลขสิบเอ็ดน่ะมันก็เข้ากับฝันแรกเนาะ
โอ้รถเอ้ยรถกระบะเนี่ยบ่
อันบ่อายุคนตายรถกระบะกันสองห้าเอ้ยสองแปดสองแปดห้าหก
อืม ที่มีเขียวฟันว่ามีเขียวนุกขับเองไม่ได้ฟัน
แม่น
ไปส้นเขา
แม่นไปชนขับรถบ่เป็นล่ะเลยขับชนหลานมายืนจั่งใดบุเลยศพเลยเรียงกันสองรองอยู่หนทางเรียงกันเป็นเลขสิบเอ็ด
อืม
นั่นล่ะอายุบักแฝดนี่ก็ยี่สิบห้าปีบัดนี้
ครับผม
ยี่สิบห้าปีเต็ม
เกิดพศ
สองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สาม
เนาะนะครับเรียกรถก็สองแปดห้าหกเนาะ
เออ
ดอกสองแปดนี่ตรงกับอันนั้นเด้ตรงกับเลขบ้าน
สองแปดก็แม่นก็มาตรงกับเลขบ้านที่ว่าเอาศพพ่อไปดอยไว้
ครับผม
เลขสิบเอ็ดก็ตรงกับเซเว่น
แมน
เลขยี่สิบห้าก็ตรงกับ อัน
อืม
ยี่สิบห้าก็ตรงกับที่ว่ากางเกงน้องสาวซื้อมาให้สองตัวคนตายกับฝาแฝดสองคนยี่สิบห้าปีบัดนี้
กางเกง ครับผม อืมนะครับ
นั่นล่ะ
พี่น้องจะซื้อสิบเอ็ดก็อย่าลืมเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับอ่ะ
แม่น
ครับช่วยครบสามฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาตามนี้เด้อนะครับอืมฝันล่าสุดของไม่เขียวนะครับฝันล่าสุดเลยก็คือ ฝันว่าไม่เขียวนี่ขับรถสามีกระบะเพิ่นไปส้นหลานสองคนสองคนนี่ก็เป็นฝาแฝดนะครับ
แม่นเป็นเด็กน้อยฝาแฝดชื่อเดชกับเนตร
ซื้อยังเอ่ย เดียดกับเนียนเนาะกระต่ายนอนเฮียงกันเนาะสลอง
แม่นนอนเรียงกันสองรองเดชเนตร
ครับ ครับเอ้ยแล้วคิดว่าเป็นซีเวตบ่เพราะว่ามันนอนเรียงกันแล้วเขาก็เป็นฝาแฝดพร้อม
แม่น เออนอนเรียงเออนอนเรียงกันสองรองเลยแล้วก็เป็นเด็กน้อยฝาแฝด
ครับผม เดี๋ยวนี้เขาอายุยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่ยี่สิบห้าปี
นะครับ แต่ว่าในฝันนี่เป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กหน่อย
ก็เป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะตายเออตาย
เป็นฝันตอนเป็นผู้ใหญ่เนาะตอนอายุยี่สิบห้าปีเนาะ
อืมตอนยี่สิบห้านี่เลย
นะครับก็ ทะเบียนรถสองแปดห้าหกนะครับอายุยี่สิบห้าปี เกิดพศสองห้าสี่สามนะครับแม่เขียวน้อยเริ่มมากกว่าสิบเอ็ดยี่ห้ายี่แปดนะครับ พี่น้องซื้อสิบเอ็ดก็อย่าลืมสิบเจ็ดเด้อนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับแต่สามตัวนี่แต่ก็เลยมาก็เรียกหนาวแม่นบ่
แม่นเลข
ก็เลยว่าเอาสองแปดหานำ
สองแปดห้าเลขหน้า
เลขหนารถเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นมันมาออกเลขหนาได้สังเกตแล้วเรื่องไม่เกี่ยวเนี่ย
แม่นอยู่
ให้เป็นพศกระทางเป็นรถกระทางมาออกเลขหนา
อืมตัวสุดท้ายมันสิบ่ออกเห็นบ่คือสองห้าสามสามมันก็มาออกสองห้าสาม
นะครับ แม่นแม่นครับ
นั่นน่ะ
เอาตามนี้เนาะนะครับก็ถือว่าตามโค้งสุดท้ายแล้วชัดเจนแล้วเรื่องตัวเลขเด้อนะครับ อืมต้องถามสอถามจะน้อยพี่น้องยังจมมาว่าเด้อนะครับขอโทษ
เออ
อย่ามาเว้าดูเด้อ
ขออภัย
ไอ้ FC อั่น
เออเสียดายอย่าเสียโอกาส พี่น้องก็ซื้อแต่ฝันไม่ได้ออันงวนๆก่อนน่ะอันฝันแรกที่ลูกไส้บอกเขาลืม
ฟังกันหลายๆคัดเอา
เออนั่นล่ะ
เขาลืมนะครับ
ผู้เบิ่งก็หลายเนาะ
คาดเอาเนาะ
แม่นคัดเอา
มันก็มีแค่สามฝันหนึ่งนะครับ
ดวงดวงไผโชคไผเนาะ
อืมครับผม
ก็
เข้ากับเลขพอลี่อยู่จ้ะแปดห้า
แม่นเข้ากันเลย
อันนี้นั่นแม่นจังหวัดเด้ฟันแรกเพิ่น
เอานะครับก็ย้อนความหลังนิดๆน้อยๆพ่อพี่น้องจำได้เนาะ
เข้ากันอยู่
อ่าฝันแรกนี่ก็คือเรื่องหมูกระทะอยู่เซเว่นนะครับอืมเซเว่นนี่ก็เจ็ด
แม่น
เล็กหน่อยมาสืบประกาศบ่
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
ประกาศดอกลูกเข้ามาโลด
อืม
นั่นล่ะ
อายุเพิ่นเท่าไหร่เงอันผู้วันงานวันเกิดเพิ่น
ชาบูชาบู มานี่
สามสิบห้า
เกิดวันที่
มานี่ลูกมานี่
สามกันยาสามสามสามกันยาสองห้าสามสาม
ชาบูเอ้ยถอยถอย
ไอ้ ไอ้สามตัวเดียวมันต้องเป็นศูนย์สามเนาะ
อ่า
นะครับประมาณ
ศูนย์สาม
ถอยถอยยางเข้ามาโลด
มันออก ออกลาว
ออกเล่า ออกเล่า
มันออกแล้ว
หกสามศูนย์
หกสาม
อืม
มาต้องญาติยางมาซื่อๆลูกยางมา
ศูนย์
ครับผม
ซื่อๆ
เอาก็ชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะครับ
ออกลาวหมู่บ้านหมู่บ้านก็
แม่นว่าง
หมู่บ้าน
หก
ก่อนเนี่ย
เลย
หกสามศูนย์
เอาลูกชายออกอีหลีเนาะ
อืม
ออกหกสามศูนย์
อืม
นั่นแล้ว
ก็จะว่ากันเลยงามมากอยู่เนาะ
ปลาหมอปลาสวยงามลูก
ไปเคี้ยวมากันได้ก็ม่วงวันเนี่ยอยู่ลงทุน
ถอยชาบูถอย
สิลงทุนกะนี่ล่ะสิลงทุนกะเลขยี่สิบห้านี่เอาแท้
ยี่ห้าเนี่ยมักก็มัว
แม่นกับสิบเอ็ดนี่ล่ะ
กับสิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ดสิบเจ็ดนี่ล่ะ
อ่าสิบเอ็ดสิบเจ็ดเด้อนะครับ
จั่งใดก็เอาแท้ยี่สิบห้ากับสิบเอ็ดสิบเจ็ด
อืมฟังดีๆเนาะ
เออแม่นแม่นสิบเอ็ดกับเจ็ดเจ็ดก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วล่ะเนาะอืม
แมนแมนนี่เดียวนะครับ
สิบเอ็ดกับเจ็ดเจ็ด
แล้วก็ตัวหนึ่งก็อยัดถิ่มเด็ดขาดคือเลขสองแปด
แม่น
เลขไปดอยพออยู่เฮียนเนาะ
เออสองสองแปดสอง
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดสองแปดห้ามันก็มันก็อยู่อยู่นำอันคุ้มเครือในเครือ
อืมตัวเลขเดียวกันอยู่
นี่เดียวกันเข้าเดียวกันเบิดเลย
นี่ล่ะอันเดียวกันเลยเนาะ
อืมครับเอา
FC ก็เฮ็ดเอา
โชว์ทีหนึ่งแต่สิขอย้ำนิดนึงนะครับ
กับเลขของยังนี่
เลขพอลี่ครับยังไม่เขียวงวดก่อนส้นกันเนี่ย
อันเดียวกันเลย อันนี้ก็ส้นกันอีก
ก็เข้ากันอยู่นะครับวันงวดก่อนเนาะ
มื้อนี้วันนี้ก็ส้นกันอีก
งวดก่อนพอลี่ให้สองห้า สองห้าอย่าง
เก้า
สองห้าเก้าเมเขียวให้สองห้าสามสามแล้วบอกสองห้างวดนี้ส้นกันอีกคือเลข
ตัวเดียวกันเลย
สองแปดห้าเด้อนะครับ
ตัวเดียวกันเลยเด้อ
อ่าโชว์นะครับ
ชาบู
ตามนี้เนาะ
อยาเด้อลูกอยาเด้อ
อันนี้คือฟันล่าสุดฟันไม่ได้เลยนะ
ชาบูเอ้ย
ฝัน ฝันเมื่อวาน
ฟันหมู่บ้านเนาะ
อือฝันวางวันศุกร์อะ
ตามนี้เด้อ ฟันวันศุกร์เด้อนะครับ ตามนี้เด้อนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นแล้วล่ะนะครับก็สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นฝันว่าขี่รถสามีรถกระบะนะครับ ไปส้นหลานสองคนเป็นฝาแฝดตายนอนเฮี้ยงกันนะครับ
เออแต่ว่าอั่นแต่ว่าอั่นอันก็มีเรื่องแปลกอยากเว้าอยู่
อืม เออว่าเลยว่าฟังนะ
อั่นฝนมันตกแม่นบ่กบมันเลยไปร้องอยู่หัวบ่นอนน่ะ ออกหกหกออกหกหกว่าซั้นเออว่าออกหกหกอีหลีเดะกบ
เด้ อืม
เว้าอยู่หั้นล่ะเว้าบ่ส่วงบ่เซาเว้าก็เลยได้ลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
อืม
อือ
โชว์โชว์โชว์
ออกหกหกออกหกหกอยู่หั้น
อ๋อโค้งโค้งเลยคือว่าตั้งเงินแท้
กบกบห้อง
อันนี้ก็คืออั่นเลขอั่น
เอาโชว์
เลขกบห้อง
กบร้องซื่อซื่อจ้า
ออกหกหกออกหกหกกันเด้
เออ เว้าอยู่หั้นล่ะ
เออ
เว้าบ่
อยากให้คนซื้อเลยผู้กบก็ได้
เออ
นั่นแหล้ว
เอาเรื่องแปลกเนาะแต่ว่านี่แหละฟันทุกท้ายเพิ่นนะครับ
ก็เลยเอาไว้ใบหนึ่ง
เลขพญานี่มันกันห้าแปดสองกลับกันเลยเนาะ
อืม แมน
ตัวเดียวกันเลย
จริงๆเราก็บ่ได้มักตัวนี้ดอกมาเลยว่ามันเป็นเลขรถเขาก็เลยเรียงตามรถเลย
โอ้มันเออมันกลับ
อืม
เลขตัวเดียวกัน
มันกลับกันกับเลขพ่อใหญ่ลี
ครับ เอาขอบคุณหลาย
ก็เลขพญานี่
ๆ เด้อมีเขียวหน่อยที่แบ่งปันพี่น้องอีกซี่ขอโทษขออภัยที่จังเว้าหลายฝันเนาะพี่น้องอาจสับสนนะครับ ให้สับสนก็เลี้ยวดูๆเอา <laughs> ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเอาโชคๆมันๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่นฝันสุดท้ายก็อั่น